ถ้าเกิดใครพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เนี่ยในจังหวัดนี้ก็ออกไปเลยไสหัวไป การเรียนภาษาฝรั่งเศสภายใน 6 เดือนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ให้กังวลเรื่องหาที่ซุกหัวนอนก่อนดีกว่าไหม ตัดงบเอาอาจารย์ออกแทบจะหมด faculty เลย ตัดโอกาสของนักศึกษาหรือเปล่า ออกมาประท้วงเป็นระยะระยะเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมเป็นคนไทยที่ทำงานที่แคนาดาในสาย Animation แล้วก็ Visual Effects ปัจจุบันอยู่ที่เมืองมอนทรีออลครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมได้คุยเกี่ยวกับความรู้สึกที่ผมรู้สึกดี หลังจากที่อยู่แคนาดามาได้ 5 ปีแล้ว วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอต่อกันครับ แต่ว่าผมจะคุยในสิ่งที่ผมรู้สึกไม่ดีบ้าง ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะโฟกัสเรื่องภาษาครับ ภาษานี่ครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับสำหรับจังหวัดที่ผมอยู่นะก็คือจังหวัดคิวเบกทางจังหวัดนะครับเขากังวลว่าภาษาฝรั่งเศสในจังหวัดนะครับจะถดถอย คนจะใช้ภาษาฝรั่งเศสกันน้อยลงเรื่อยๆ เขาก็เลยพยายามผลักดันภาษาฝรั่งเศสกันมากขึ้นในช่วงหลังๆ แล้วผมรู้สึกว่านโยบายอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับที่ทางจังหวัดเขาออกมาเนี่ยจะค่อนข้างออกไปทาง aggressive เลยแหละครับแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกแย่ในหลายๆอย่างซึ่งผมคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะมาเรียนต่อที่นี่มาอยู่อาศัยหรือมาทำงานนะครับ เพราะเรื่องภาษาเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ที่เราควรจะรู้และเตรียมตัวให้ดีก่อนก่อนที่จะย้ายไปที่ไหนสักที่หนึ่งไม่ใช่แบบผมนะครับแบบมาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้จะถามใครแล้วก็ไม่รู้มาเจออะไรเยอะแยะที่นี่ก็ไม่รู้ครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับผมตั้งใจทำทุกวิดีโอเลยนะครับ ถ้าเกิดผมได้กำลังใจจากเพื่อนๆเนี่ย ผมจะชื่นใจมากเลยทีเดียว แล้วมันจะเป็นการช่วย channel นี้ได้มากเลยทีเดียวครับ โอเคครับ เรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเคลียร์กันก่อนดีกว่าครับว่าที่ทางจังหวัดคิวเบกนะครับภาษาทางการของทางจังหวัดนะครับคือภาษาฝรั่งเศสเพียงภาษาเดียวนะครับจะไม่มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีปัญหาเลยที่ทางจังหวัดเนี่ยเขาจะพยายามอนุรักษ์แล้วก็ผลักดันภาษาฝรั่งเศส เพราะภาษาฝรั่งเศสก็คือวัฒนธรรมของคนที่นี่ ผมก็ respect แล้วก็ให้เกียรติเขาในส่วนนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมผมไม่เห็นด้วยกับวิธีทางรัฐเนี่ยที่ทางจังหวัดเนี่ยเขาพยายามผลักดันภาษาฝรั่งเศสในตอนนี้ซะมากกว่า โดยเฉพาะหลังจากที่เขาได้อนุมัติบิล 96 นะครับในปี 2022 ซึ่งเป็นบิลที่ให้อำนาจภาษาฝรั่งเศสในจังหวัดเนี่ยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเลย แล้วทำให้บรรยากาศอะไรต่างๆในเมืองมอนทรีออลนะครับเปลี่ยนไปในสายตาของผมนะ เมื่อก่อนนะครับก็จะมีเพื่อนๆทักเข้ามาหาผมนะครับถามว่าถ้าไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะมาอยู่ที่เมืองมอนทรีออลได้ไหม ถ้าเกิดเป็นก่อนหน้านี้สัก 2-3 ปีนะครับผมจะตอบได้เต็มปากเลยว่าได้ไม่มีปัญหามาเลย เพราะว่าเมืองมอนทรีออลเนี่ยเป็นเมืองที่bilingual มากๆเลยละครับคนมาจากทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะมาเรียนมาทำงานหรือมาอยู่อาศัย มีความหลากหลายทางชนชาติมาก คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็เลยจะสามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราไปใช้บริการอะไรต่างๆเนี่ยในตัวเมืองมอนทรีออลนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้เป็นบริการภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาฝรั่งเศส และที่ทำงานของผมนะครับผมต้องทำงานกับสาขาที่อยู่ต่างเมืองหรือว่าต่างประเทศ ก็เลยใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในแง่ของการอยู่อาศัยและก็การทำงานของผมนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาฝรั่งเศสเลย ถ้าพูดได้เห็นภาพนะครับผมอยู่ที่เมืองมอนทรีออลมาได้ 5 ปีกว่าๆแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสเลย และเพื่อนผมที่ผมรู้จักนะที่เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศสได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้ผมตอบตอนนี้นะครับถ้าไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสจะมาอยู่ที่เมืองมอนทรีออลได้ไหมผมก็ตอบไม่ได้เต็มปากนะครับว่าจะได้ เพราะว่าในทางเทคนิคแล้วนะครับได้นะครับแต่ว่าจะลำบากมากๆเลย สิ่งที่ผมมองว่าคนที่มาใหม่เนี่ยครับในฐานะ immigrant นะจะลำบากมากเวลาย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็คือภาษาที่ต้องใช้ในการรับบริการของทางราชการครับตอนนี้นะครับทางหน่วยงานราชการเนี่ยสำหรับคนที่ย้ายมาที่คิวเบกในฐานะ immigrant เขาจะมีเวลาให้ 6 เดือนครับที่ทางราชการเนี่ยจะให้บริการเป็นภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้บริการเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียวเลย มีเพื่อนผมนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปทำอะไรสักอย่างนะครับที่หน่วยงานของทางราชการนะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ถามคนข้างหน้าว่าจะรับบริการเป็นภาษาอะไร คนที่อยู่ข้างหน้าเขาก็บอกว่าภาษาอังกฤษ เป็นคนแคนาดาหรือเปล่า ได้รับการศึกษาเป็นภาษาอังกฤษตลอดมาหรือไม่ ไม่ใช่เป็น immigrant ย้ายมาอยู่ที่คิวเบกได้เกิน 6 เดือนแล้วหรือยัง เกินแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยตามกฎผมไม่ได้รับอนุญาตให้บริการคุณเป็นภาษาอังกฤษนะ ต้องเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างเดียว คนข้างหน้าเขาก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ ภาษาฝรั่งเศสก็ยังไม่ค่อยได้ เจ้าหน้าที่เขาก็ถามอะไรต่างๆนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศส คนข้างหน้าเขาก็พยายามพูดนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสแบบเป็นคำต่อคำผิดๆถูกๆอะไรแบบนี้ จนกระทั่งสุดท้ายนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็แบบแอบๆให้บริการเป็นภาษาอังกฤษไป ก็เหมือนเป็นการกึ่งบังคับครับว่าภายใน 6 เดือนเนี่ยเราต้องได้ภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าผมมองว่านะครับเวลา 6 เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเรียนภาษาอะไรก็ตามนะ เป็นเวลาที่สั้นมากๆเลย ผมคิดว่านะครับไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนนะหลังจากที่เรียน 6 เดือนแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสามารถใช้ภาษาในระดับใช้ได้ในชีวิตประจำวันพื้นฐานมากกว่า การที่จะเอาภาษาตรงนี้เนี่ยไปใช้กับบริการทางราชการ โดยที่ภาษาเนี่ยยังไม่แข็งแรงนะครับมันจะเป็นไอเดียที่แย่มากๆเลย เพราะว่าทางราชการอะไรต่างๆนะครับข้อมูลอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยผลกระทบที่ตามมาเนี่ยจะไม่สนุกเลย ที่น่าเศร้านะครับตามข้อมูลของที่สำนักข่าว CBC นะครับเขาได้มานะก่อนที่ทางจังหวัดคิวเบกนะครับเขาจะบังคับใช้บิล 96 นะทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ทำการจ้างวิจัยสำรวจและเก็บสถิติเกี่ยวกับคนที่ย้ายถิ่นฐานและการเรียนภาษาฝรั่งเศสภายใน 6 เดือน และผลวิจัยนะครับเขาก็ออกมาว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และระหว่างที่เขากำลังร่างบิล 96 นะครับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆนะครับเขาก็ออกมาพูดว่าควรจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือคนที่ย้ายถิ่นฐานมา เพื่อสามารถปรับให้เข้ากับสังคมคิวเบกได้มากกว่านี้ด้วย นอกจากจะมีเวลาให้เรียนภาษามากกว่า 6 เดือนแล้วเนี่ยช่วงแรกๆที่มานะครับก็อย่าเพิ่งนับรวมไปในเวลาที่จะให้เรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะก่อนที่จะกังวลเรื่องการเรียนภาษาเนี่ยให้คนที่เขาเพิ่งย้ายมานะครับให้กังวลเรื่องการปรับตัว กังวลเรื่องการหาที่ซุกหัวนอนก่อนดีกว่าไหมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับอย่างในกรณีผมนะครับมาที่เมืองมอนทรีออลเพื่อมาทำงานนะไหนจะต้องปรับตัวในการอยู่อาศัย ไหนจะต้องจัดการเรื่องเอกสาร แล้วต้องมานั่งหาที่พักในขณะที่ต้องทำงานพร้อม ๆ กันไปอีกช่วงเดือน แรกๆที่ผมมานะครับโอ้โหวุ่นวายมากเลยถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูนะครับผมก็ได้ทำไว้หลายวิดีโอเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องห้องพักบ้านพักแล้วก็เวลาที่มาถึงมอนทรีออลนะครับต้องทำอะไรก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่สักที่ของทางหน้าจอแล้วกัน แต่ถึงผลวิจัยจะออกมายังไงถึงนักวิชาการจะออกมาเตือนอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วทางคิวเบกก็ยังออกกฎที่ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสให้ได้ภายใน6เดือนตัวนี้ออกมาอยู่ดีผมเลยคิดว่าทางจังหวัดคิวเบกนะครับเขาคงไม่ได้หวังให้คนย้ายมาที่จังหวัดคิวเบกแล้วมาเรียนภาษาฝรั่งเศสตั้งแต่ต้นภายใน6เดือนให้ได้แต่น่าจะคาดหวังว่าให้คนที่จะย้ายมาที่จังหวัดเนี่ยได้ภาษาฝรั่งเศสมาระดับหนึ่งแล้วใช้เวลา6เดือนนะครับปรับภาษาฝรั่งเศสให้เข้ากับภาษาฝรั่งเศสท้องถิ่นของที่นี่มากกว่าซึ่งผมก็เข้าใจทางจังหวัดคิวเบกนะครับที่จะทำแบบนี้ในเมื่อคุณต้องการที่จะย้ายมาที่จังหวัดที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นหลักคุณก็ควรเตรียมตัวที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสมาก่อนที่จะมาที่นี่แต่ในความเห็นของผมนะครับการที่เราจะตัดสินใจเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งจริงจังเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะเราจะต้องทุ่มเวลาขนาดไหนเพื่อที่จะสามารถใช้ภาษานั้นได้ในชีวิตจริงอย่างภาษาอังกฤษผมนะครับโอ้โหกว่าผมจะพอได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็น10ปีเลยนะและที่สำคัญที่สุดคือจะใช้ภาษานั้นไปทำอะไรต่อแล้วการที่จะตัดสินใจที่จะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเช่นเดียวกันถ้าเราตัดสินใจเรียนภาษาฝรั่งเศสเพื่อย้ายมาที่คิวเบกโดยเฉพาะแล้วพอย้ายมาจริงๆเกิดไม่ชอบขึ้นมาแล้วยังไงต่อก็ต้องคิดในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับก่อนที่จะต้องตัดสินใจใน2เรื่องนี้ผมคิดว่าก็ควรจะได้มีโอกาสมาทดลองอยู่ที่นี่ก่อนสักพักหนึ่งจนแน่ใจแล้วว่าเราชอบอยู่ที่นี่ตัดสินใจแล้วว่าเราจะอยู่ต่อยาวถึงค่อยตัดสินใจเรียนภาษาฝรั่งเศสซึ่งผมมองว่าตัวเองโชคดีมากเลยครับที่มีโอกาสได้ทำแบบนั้นนะก่อนที่เขาจะออกกฎต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสภายใน6เดือนออกมาแล้วนอกจากกฎตัวนี้แล้วนะครับทางจังหวัดเนี่ยก็ได้ออกนโยบายอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อกดดันทางภาคการศึกษาด้วยอย่างเมื่อเร็วๆนี้นะครับทางจังหวัดเนี่ยก็มีนโยบายออกมานะครับว่าจะเพิ่มค่าเทอมรายปีของนักศึกษามหาลัยที่มาจากต่างประเทศหรือแม้แต่คนแคนาเดียนเองที่มาจากจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่คิวเบกซึ่งของในส่วนนักเรียนนานาชาตินะครับค่าเทอมรายปีก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณอย่างน้อย 20,000 เหรียญต่อปีและในส่วนของนักเรียนที่เป็นแคนาเดียนเองที่มาจากจังหวัดที่ไม่ใช่คิวเบกค่าเทอมรายปีก็จะขึ้นเป็น 9,000 ถึง 17,000 เหรียญต่อปีและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังออกกฎขึ้นมาเพื่อบังคับให้นักศึกษานะครับถ้าเกิดต้องการจะเรียนจบเนี่ยจะต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสให้ได้ตามเกณฑ์ของทางที่จังหวัดกำหนดไปด้วยทำให้ภาคการศึกษาอะไรต่างๆนะครับโอ้โหวุ่นวายพอสมควรเลยก็เห็นมีนักเรียนนะครับออกมาประท้วงเป็นระยะระยะเลยครับช่วงหลังๆนี้และนอกจากนั้นนะครับทางจังหวัดเนี่ยเขาก็ได้มีการตัดงบสถาบันต่างๆที่ให้การศึกษาเป็นภาษาอื่นนอกจากภาษาฝรั่งเศสอีกด้วยและอีกอย่างที่น่าเศร้านะครับก็คือตอนนี้นะครับทางจังหวัดเนี่ยเขาจะบังคับให้นักศึกษาที่เรียนภาคภาษาอังกฤษนะครับต้องเรียน5หลักสูตรเป็นภาษาฝรั่งเศสทำให้นักศึกษานะครับแทบไม่มีเวลาที่จะเรียนภาษาทางเลือกอื่นเพิ่มเติมเลยอย่างทางมหาลัยดอสันนะครับที่มอนทรีออลนะโออยู่ใกล้ๆบ้านผมมากเลยเมื่อก่อนนะครับเขาจะมีหลักสูตรภาษาทางเลือกเนี่ยเยอะมากเลยอย่างภาษาสเปนอย่างภาษาจีนภาษาอิตาลีอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นที่นิยมมากเลยครับ จนเขาเนี่ยกำลังจะขยาย faculty นะ เพื่อให้สามารถรองรับนักศึกษาได้มากขึ้น แล้วก็สามารถสอนภาษาได้หลากหลายมากขึ้นด้วย แต่พอจังหวัดเนี่ยเขาประกาศนโยบายตัดงบอะไรต่างๆมาเนี่ยทางมหาลัยเนี่ยครับเขาก็ต้องลดหลักสูตรภาษาทางเลือกลง แล้วก็ต้องเอาอาจารย์ที่สอนภาษาทางเลือกนะครับออกแทบจะหมด faculty เลย ซึ่งทางอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับเขาก็กังวลนะครับว่านี่เป็นการตัดโอกาสของนักศึกษาหรือเปล่า เพราะว่าการเรียนรู้ภาษาทางเลือกนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสทางการงานนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยในการเข้ากับประเทศนานาชาติอีกด้วย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางกฎหรือว่านโยบายอะไรต่างๆนะครับของทางจังหวัดที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรโดยตรงกับผมในตอนนี้นะครับแต่ว่าผมก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วล่ะครับอย่างการทำงานของผมนะครับเมื่อก่อนแผนกของผมเนี่ยจะมีคนมาจากหลากหลายประเทศเลยนะที่สาขาผมนะที่สาขามอนทรีออลเนี่ยแต่ช่วงหลังๆนะครับก็จะเจอแต่คนท้องถิ่นแล้วก็ชาวฝรั่งเศสและแน่นอนครับเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสของผมเนี่ยยังไม่ถึงระดับที่สามารถใช้สื่อสารได้ ผมก็จะมีปัญหามากเลยกับการ bonding กับเพื่อนๆในแผนก คนที่นี่นะครับอย่างน้อยที่ผมได้เจอนะเขาก็นิสัยดีแล้วก็น่ารักมากๆเลย แต่โดย default ของเขาเนี่ยครับเขาก็จะใช้ภาษาฝรั่งเศสก่อนเสมอนะก็แน่นอนครับก็เหมือนกับคนไทยนะครับแม้ว่าเราจะได้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็ได้ใช้ภาษาไทยก่อนเสมอเลย โดยที่บางทีเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่คนที่นี่เขาคุยเล่นกันนะครับก็ยากมากที่ผมจะเข้าไปแจมด้วยอะไรด้วย แล้วถึงแม้ว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษกับผมนะครับผมก็รู้สึกผิดอีกเพราะว่าโดยส่วนมากเนี่ยผมจะเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ยังไม่สามารถใช้ภาษาฝรั่งเศสในการสื่อสารได้ ก็รู้สึกแบบเหมือนกับไปลำบากเพื่อนร่วมงานอีก ก็จะทำให้ผมรู้สึกเหงามากๆเลยครับในหลาย ๆ ครั้งนะก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่ดีในตอนนี้แล้วกันที่ผมภาษาฝรั่งเศสเนี่ยยังใช้สื่อสารไม่ได้นะแล้วพอทางจังหวัดนะครับได้ออกนโยบายแบบนี้ออกมานะผมก็รู้สึกว่ามีความแตกแยกมากขึ้นระหว่างคนที่ใช้ภาษาอังกฤษกับคนที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสที่อยู่ที่นี่โดยเฉพาะทางออนไลน์นะครับคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมนะครับพอเขาเห็นทางจังหวัดออกนโยบายหรือกฎอะไรแบบนี้ออกมาเขาก็มีการออกความเห็นที่รุนแรงขึ้นแล้วกัน อย่างเช่นโหทางรัฐเนี่ยยังออกกฎมาไม่เคร่งพอ มันต้องเคร่งกว่านี้อีก ถ้าเกิดใครพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เนี่ยในจังหวัดนี้ก็ออกไปเลยไสหัวไปอะไรแบบนี้เป็นต้น พอได้อ่านพวกข้อความอะไรแบบนี้แล้วผมก็อดเศร้าไม่ได้นะแล้วผมรู้สึกว่าพวกนโยบายหรือกฎอะไรต่างๆที่ทางจังหวัดเขาออกมาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำให้เมืองมอนทรีออลนะครับความหลากหลายทางวัฒนธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยจะลดน้อยลงมากๆเลยในอนาคตทำให้ผมอดคิดไม่ได้นะครับว่าถึงแม้ว่าผมจะได้ภาษาฝรั่งเศสในอนาคตนะครับถึงตอนนั้นผมก็อาจจะไม่อยากอยู่ที่เมืองมอนทรีออลแล้วก็ได้เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเมืองมอนทรีออลอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่ผมประทับใจเหมือนกับตอนที่ผมได้มาสัมผัสในตอนแรกๆโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพอแค่นี้กันก่อนดีกว่าครับ โอ้โหวิดีโอนี้ผมดูเวลาที่อัดนะครับ ยาวกว่าที่ผมตั้งใจไว้มากเลย ถ้านึกกลับกันเนี่ยครับที่เมืองไทยนะ เวลาที่มีชาวต่างชาติมาอยู่ที่ไทยนานๆนะ แล้วเขาทักทายเราอะไรเราเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็รู้สึกชื่นชมนะเหมือนกับเขาให้เวลาในการเรียนภาษาแล้วก็ให้เกียรติเราเวลาเขามาอยู่ที่ประเทศเราอะไรแบบนี้ คนที่นี่ก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันครับ ถ้าเกิดคุณมาที่นี่แล้วภาษาฝรั่งเศสได้ คนท้องถิ่นเขาก็จะรู้สึกดี ถึงผมจะเข้าใจทางจังหวัดนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในความรู้สึกของผมนะครับภาษาเนี่ยก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ต้องบังคับกันขนาดนี้ และแน่นอนครับอะไรที่มีการบังคับกันนะครับผมก็อดแอบมีความรู้สึกต่อต้านไม่ได้เนาะถึงแม้ว่าผมจะเต็มใจ ที่จะเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสก็ตาม เพราะว่าเอาจริงๆนะครับผมเนี่ยอยากได้ภาษาฝรั่งเศสใจจะขาดเลย ผมเนี่ยอยากจะบอนกับคนที่นี่มากเลย เพราะเขา nice มากๆเลย แล้วเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับมีปัญหาเรื่องภาษากันบ้างไหมก็มาคุยทางด้านใต้ของวิดีโอกันได้นะครับผมเนี่ยก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมากเลยโอเคครับเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ยังไงฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ในวิดีโอนี้นะครับผมเห็นว่ามีเพื่อนๆในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างก้องเลยในวิดีโอหลังๆนะผมก็เลยพยายามพูดให้เสียงเบาลงไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับดีหรือไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ยก็ฝากบอกในคอมเมนต์หน่อยละกันครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ได้แล้วมั้ง